กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยตื่นมารวยนะคะพี่น้องจ๋าจ้าวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้หวยฮานอย งวดประจำวันศุกร์ที่ 20 เดือน 5 พ.ศ. 2565 นะคะ4ฮานอยนะครับบนล่างไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะคะก่อนที่จะมารับชมแนวทางของวันนี้เรามาสรุปแนวทางของ เมื่อวานและก่อนที่จะมาสรุปแนวทางของเมื่อวานเราก็มารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางแนวทางเพื่อให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงนะคะตัวเลขเกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้องนะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วรอบนึงแต่ลืมกดวิดีโออีกแล้วครับพี่น้องจ๋าลืมอีกแล้วนะครับพี่น้องจ๋าแอดมินก็ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยมาทำใหม่อีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ เลขที่ให้ไปเมื่อวานก็มีเข้านะคะเลขตารางก็เข้า7337 7667นะจ๊ะ76เข้า2รอบนะคะ05ก็เข้านะคะเมื่อวานนะ เมื่อวานเข้าสุดซอยเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเข้าสุดซอยเลยจ้า3773 73เข้าค่ะ76เข้าค่ะ2รอบเลยค่ะ5005เข้าค่ะ70ก็เข้านะคะเมื่อวานเกือบแตก3นะคะพี่น้องจ๋าเกือบแตก3นะคะพี่น้องจ๋า ที่ให้ก็ให้จริงๆนะคะพี่น้องจ๋า จ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูแนวทางของวันที่20กันดีกว่าเนาะว่า แอดจะให้ตัวไหนบ้างโอ้ยลืมเขียนเลขตารางเลขตารางก็ลืมขีดตารางให้เนาะ แม่เอ้ยขอลืมขีดตาราง ลืมขีดตาราง ลืมขีดตาราง เลขตารางก็จะมีเลข เลข4เนาะพี่น้องเนาะ เลข4เลข8เลข6เลข5เลข7เลข1เลข6นี้อย่าลืมว่ามันเป็นเลข9ไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขเด่นก็จะให้มา เลข5แล้วก็เลข6เลข6นี่ก็อย่าลืมว่ามันเป็นเลข9เนาะพี่น้องเนาะ มันกลับหัวกันได้5ก็จะมี53 54 56 58นะพี่น้องนะอย่าลืมไปกลับนะส่วน6ก็60 61 63 68ส่วนเลขที่แอดมินชอบก็จะมี ตัวนี้ไปกลับ นะพี่น้องนะ และส่วนชุดกันก็จะมี 47 84 37 87ส่วนที่เอ็นมินชอบก็จะมีตัวนี้ แล้วก็เลข3ตัวตัดเล่นก็จะให้ไป059 543นะคะตัดเล่นนะคะพี่น้องจ๋าเลขเบิ้ลวันนี้มีแค่3ตัวก็ให้เบิ้ลไป55 44 00 00นี่ชอบทุกงวดเลยไม่รู้เป็นอย่างเป็นทรง00ส่วนวันนี้มีเลขจุดเมื่อวานเลขจุดก็ไม่เข้าเนาะ เลขจุดก็เป็น926 629เนาะพี่น้องเนาะ เลขจุดก็9 2 6 6 2 9เนาะตัดเล่นเนาะพี่น้องเนาะเผื่อพี่ไข่แกให้โชคเนาะเผื่อไอ้ไข่ให้โชคเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ขอให้พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ